ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของวันนี้กันด้วยเนาะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิคนในตัวโพสต์ภายใน Facebook กันเนาะแต่ขั้นตอนว่าจะเป็นยังไงให้คนดูได้มาทำตามแล้วก็รับชมกันก็ได้ไปง่ายกันได้เลยก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smmdollar.com กันเนาะจะมีการทิ้งลิงก์เว็บไซต์มาให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามกันได้เลยและพอได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกในตัวของเว็บไซต์ สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่ลงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะและเราก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการสมัครสมาชิกกันได้แบบง่ายๆหากว่าเราสะดวกที่จะสมัครยังไงเราก็สามารถที่จะสมัครกันได้แล้วเขาจะมีสองช่องทางก็คือ การสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่เรามีอยู่ใน Google หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านการกรอกชื่อการกรอกข้อมูล ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรืออีเมลกันจริงๆก็สามารถที่จะกรอกบัญชีขึ้นมาสร้างกันก็ได้เนาะหรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชีที่เคยสมัครกันไปได้เลย อ่ะและก็ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smmdollar.com กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการตามกันไปได้ และทีนี้ก็พอเราได้เข้ามากันได้แล้วทีนี้เราก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการกันไปได้เลยก่อนอื่นเลยให้เราได้มากดเลือกที่ตัวหมวดหมู่เรากันเนาะก็คือการเพิ่มเป็นสองยอดไลค์อิโมจิโพสต์ Facebook ของเรากันเนาะเขาอยู่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปเลย และพอเราเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้เรามาเลือกกันต่อที่ในตัวของบริการ บริการเขาจะมีอิโมจิแล้วก็ rate ราคาให้กับเราได้เลือกเราจะขอเลือกเป็น rate ราคาแรกแล้วก็อิโมจิหัวใจกันเลยก็แล้วกัน และพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันแบบนี้ ทีนี้ให้เราได้ทำการกดย้อนกลับมาที่ตัวของโพสต์ Facebook ของเราเพื่อมาทำการเข้าลิงก์กันเลย แล้วเราได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook กันเราไอของเรากันมาได้แล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวาง แล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้เราก็มาใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเพิ่มกันไปเลย แล้วพอเราได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้ว ทีนี้เราก็มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยและพอเราได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้เนาะในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้ และแถมในคำสั่งซื้อที่อยู่ตรงด้านนี้ยังสามารถที่จะให้ ดูระบบออเดอร์กันได้ด้วยหลังจากที่สั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วเนาะเพียงแค่เราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อหากใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูว่าออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อกันไปมีการขัดข้องอะไรยังไงกันหรือเปล่าก็สามารถที่จะกดตามมาที่ในส่วนหน้าต่างประวัติสั่งซื้อกันได้เนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเช็คดูในส่วนของตัวออเดอร์กันได้ เพื่อให้ได้สามารถที่จะเช็คดูว่าออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีการผิดพลาดอะไรไหมพอได้เกิดมีการผิดพลาดหรือเกิดข้องเราก็จะได้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้ที่คำว่าตั๋ว หน้าต่างเขาจะเป็นหน้าต่างให้กับเราสามารถที่จะมาไว้ใช้งาน เพื่อทำการแจ้งปัญหาหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะหากว่าใครที่เกิดมีปัญหาและเกิดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่เข้ามา เพื่อทำการแจ้งปัญหากับแอดมินกันไปได้เลยหรือเพื่อใครที่ทำการกันไปอยู่แล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไง แล้วก็อยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับคนดูสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เพื่อได้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเพื่อให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเขาได้เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์วิธีนี้ง่ายก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แล้วใครที่สนใจจะลองแนะนำเพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาที่หัวข้อตรงหน้านี้กันไปได้เลย หรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการอะไรกันไปอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์อาจจะรู้สึกว่าอยากจะลองกลับมาดูยอดกันมากกว่าก็ลองกดกลับมากันได้เนาะที่ตัวของเพื่อน Facebook ของตัวเองว่าตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะไปถึงไหนเอากลับมาแล้วก็นี้หน้าจอเช็คดูจะได้แล้วว่าจะขึ้นมาหรือยัง ก็เหมือนเว็บไซต์เขาเริ่มมีการเพิ่มขึ้นไปกับเรากันแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาได้เป็น36กันแล้วก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็มีอยู่ที่4หรือ5เนี่ยแล้วเนาะแต่ก็เพิ่มมาเป็น36กันแล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่ารีบหรือว่าตกใจกันไปเพราะในการสั่งซื้อไม่ว่าจะสั่งซื้อเยอะกันไปเท่าไหร่เดี๋ยวเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีก็อาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกเหลือขึ้นมาค่อยขึ้นมาสมทบจะขึ้นมาใหม่แล้วว่าประมาณไหนแล้วก็ค่อยลองหรือว่าเช็คกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนอย่างแบบนี้ก็จะเริ่มเหมือนกันแต่เพื่อให้เป็นการไม่ให้เป็นการเสียเวลาแก่ท่านผู้ชม ก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็จะเลยกันแล้วกันเนาะแต่ก่อนที่จะตัดภาพกันไปในระหว่างนี้เผื่อใครที่เข้ามารับชมกันแล้วในตัวของวิธีขั้นตอนในการทำเนาะเราอาจจะสงสัยว่ายอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เนาะมันก็ไม่ได้มีไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกเผื่อไม่มียอดเงินที่เราทำตามในขั้นตอนแรกที่ได้สอนกันไปก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ได้ตามตรงด้านนี้ไปก่อนได้แล้วที่ได้ตามการเติมเงินก่อนที่จะไปใช้งานขั้นตอนในตอนที่สอนไปในตอนแรกเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้และในหน้าต่างของการเติมเงินสามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่าช่องทาง เพื่อมาเลือกช่องทางอีกตั้ง3ช่องทางให้เราได้เติมเงินกันได้แบบสะดวกรวดเร็วกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวเว็บไซต์เดี๋ยวในระหว่างนี้หากว่ายังไงเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวอาจจะตัดภาพไปเจอกันอีกทีก็ตอนที่ยอดขึ้นเยอะเลยก็แล้วกัน อ่ะแล้วก็จะมาจากเมื่อกี้กันเลยเนาะที่เราได้ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของอิโมจิในโพสต์ Facebook ของเราเขาก็ได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาเป็น65กันมาเทียบแล้วแบบนี้กันแล้วเนาะเพิ่มมาจนเกินครึ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะแล้วแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยเผื่อสำหรับใครที่เข้ามารับชมกันแล้ว ก็สนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตาม สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวไซต์เพื่อที่จะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ขั้นตอนไม่ได้ใช้ด้านยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนอะไรยังไงเลยหากว่าสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้ อย่างในวันนี้เราสั่งซื้อกันไป100เขาก็กำลังกลายเพิ่มขึ้นมากับของเดิมอยู่ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น36กันก่อนแล้วตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น93กันแล้วอ่ะใครที่สนใจก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอของเรากันด้วยเนาะเพื่อเป็นประโยชน์เผื่อใครที่จะมาเห็น หรือใครที่จะได้เข้ามาดูกันแล้วไม่ทันได้เข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อมาใช้งานกันได้แล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้ว ก็ขอบคุณนะ